ไปโทรมาเอามึงละติ อันนี้ทำการต่อสายให้เบิ่งนะครับ
ก่อนสิต่อสาก นี่ใส่มือหัวก่อน
ใส่มือหัวเท่าไรครับสร้าง
2 ขีดครึ่งครับ
สัตว์แหลก2 ขีดครึ่งนะครับมือหัวเขาจะทำการอัด2สัตว์นะครับ ครับผมมาจังได
มาลงมามัน
ครับทำการต่อสายนะครับ
ต่อสากนะครับ
ต่อสาก
แล้วก็เสือกนะครับมัด
เสือกมัด
สายสลิงไว้ ให้มันเข่าอยู่ในหล่องตลอดนะครับ บางค่ายเพิ่นสิใส่สากเกลียวนะครับมันเป็นท่อนเดียว บางค่ายเพิ่นก็ใส่สากต่อคือท่อหาง เอาลง
เอาสลิงลงมัน ครับก็ต่อไปเรื่อยๆ
พอ เอาลง พอ
ฮะ โอ้ตายโทษดิ
เอาลง ครับ ยานมายานมา ลงเลยยานมาเลย
ครับอาสาวลงสุดนะครับทำการอัดนะครับวันนี้ ครับไปเริ่มทำการอัดแล้วนะครับวันนี้ อัดไปเรื่อยมั่วไปเรื่อย
หัวแรกเขาก็จะ อัด แรงดันอยู่ที่200นะครับ ไป บานเขาจะทำการใส่น้ำนะครับ เขาอัดหัวสองเขาจะใส่น้ำลงไป 1 2 3 4นะครับ แล้วก็หานะครับ หาฟ้าเอ็มร้อยนะครับอัดหัวสอง แล้วก็ใส่หัวสองลงไปนะครับหัวสองจะใส่อยู่ที่350 กรัมนะครับ
อัดเท่าไหร่อ่ะ
อัด450นะครับ
ครับผม
ลง ไว้กว่านี้เนี่ยไว้กว่านี้เนี่ย นั่นละ ย่านมากว่ะนี่ ไป บานนี้จะเป็นมือข้อนะครับ มือข้อจะใส่อยู่ที่3-4นะครับ เอาลง ลงลง ชาร์จแรงดันอยู่ที่440นะครับ
เออโมต่อ บ่มือแต่มันได้อยู่บางหัน เดี๋ยวเรา
ข้อตัดที่3นี่409นะครับ เอาไป ข้อตัดสุดท้ายนะครับ ตัดสุดท้ายนี่จะยังอยู่410นะครับ
คณะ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 โบราณเลย
ไป ล็อกไว้ตีมือลำโตขึ้นมา
สอบได้สอบมีบ่ สอบมีบ่
แม่นสอบนั่นละ วันนี้เพิ่นถามเพิ่นเอามือลำตัวขึ้นมาก่อนนะครับ
ลูกพี่นะไม่ได้เจอหลายวัน ลูกพี่นะไม่ได้เจอหลายวัน
อันนี้เป็น ลำตัวสัตว์แรกนะครับ ใส่ลงไปนะครับอ้าวลง เดี๋ยวเด้อ ไป ลง
ครับตอนนี้ก็
จอบพี่เตี้ย
อัดซัดสุดท้ายไปเรียบร้อยนะครับ อัดซัดสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สิเอาออกบล็อกแล้วนะครับบ่แม่นไหมอาขี้เท่าที่บัดนี้
แม่นสิอัดขี้เถ้า
อาขี้เท่าที่บัดนี้
ตัวนี้ซับน้ำออกก่อน
อาขี้เท่าที่ครับบัดนี้ เสร็จเรียบร้อย เอาไปมันใกล้ๆ
น้ำลายนะ ฝนตก
ซับน้ำออกแล้วนะครับโอ้ยออกน้ำออกบกหลาย
บ่ต้องย่านว่าไฟสิบ่แห้ง เครื่องนี่บ่
อัดดีดน้ำ
อัดรีดน้ำนี่สุดยอด
ไหลออกมาไงกลุ่มเลยเด้อเนาะ
เออเอาขว้างให้เขามื้อนั้นอัดแล้วแทงหูน้ำ ขว้างเลยไงกุนๆ ปล่อยให้มันอันนี้จมเปียตายแล้วเหนียว
แต่ว่าขันเจ้าทิมไว้ขึ้นหนึงเหนียวได้บ่
เมียน
เชื่อบ่
แม่น
ขันเจ้าหูน้ำแล้วไผเลยพ่วงเลยเนาะ
ซับน้ำเดียวเรียบร้อย
สัตว์นำอะไรเรียบร้อยนะครับต่อไปสัตว์ขี้เถ้า เบี้ยวขี้เถ้าไม่ให้หรอ
เอามาให้แล้วเดี๋ยว เพื่อความมั่นใจ ยัดลงอีกก่อน สอง
ขี้เถ้าใส่3-2นะครับ ขี้เถ้าใส่3-2นะครับขี้เถ้าของเฮานะครับ เป็นขี้เถ้าไม่ ดูนะครับ
ขี้เถ้าไม่ดู
ขี้เถ้าไม่ดูนะครับ
ลงทุนตัดกกไม่ดูผมได้นี่เผาขี้เถ้า
ลงทุนตัดกกดูเลยเนี่ย
นี่3-2
โซ่โซ่โซ่เบิ้งโซ่กล้องเบิ้งเนี่ย3-2นะครับ3-2ทำการดันลงไปแล้ว
แล้วก็เทลงไปเลย
ที่ลงไปแล้วนะครับ อ้าวลงลงลง
เอา มาเอาถุงให้ก่อนตีนี่มาห่อหน้าซากไว้ก่อนนี่
เดี๋ยวเอาให้ได้บนเนี่ยบนเนี่ย นะครับถุงเขาอยู่ทำเอาถุงห่อหนาสานะครับก่อนอัดเถื่อนนะครับเป็นเทคนิคนะครับนำไปใส่ได้เขาก็ใส่ไร้ไข่แล้วว่า แยกบอกที่ซื้อนี่แหละ
บ่ เอา
เอาลงมานะครับมาเถื่อนนี่
เพราะว่ามันสิได้อัดบังต่อไปนะจังบ่เปื้อน เราก็ใส่รองสากเข้าไป แล้วก็ดำเนินเครื่อง เข้านี่อัด380
อัด380นะครับ เรียบร้อยนะครับอัดเทา
เถื่อต้า
ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปทำการอัดเถื่อนนะครับ นี่นะครับเถื่อนถ้าเขาสิไปอัดเถื่อนไม่ดูกึ่งมาอย่างดีนะครับถ้าจะเป็นคนอัดนะ
ไปขึ้นไป
เอา
เอาลงมาเอาสากลงมา ก็จะใส่เถือกนะครับ
หัวถึงนะครับ ต่อสากนะครับหัวถึงจริง ต่อสากเรียบร้อยเอาจัดการต่อ หวานพอเลยนะครับต่อสากอีกนะ
บ่ต่อบ่ได้นะครับหลายข่ายแล้วนะครับ
คนลองมา
หัวรู้นะ
ไปบ่นอน
โอเคนะครับเสียบแล้ว
แล้วครับเรียบร้อยแล้วลงมาลงบล็อกลงมา
กล่องตัวนี้มันคือดับ
เอาหลอกวินเอาหลอกวินลงนะครับบอก
เอาลงเอาลงเลย ลงอีก
ต้องให้ไหลลวงนะครับ
ลงอีกลงอีก ลงจำจำ จำจำเลย
ไงในเล็กน้อย คุณเอาใส่เขาไปหลาย
จังหวะเนี่ย
เอา เอาขึ้นน้ำ รับไปนั่น
แล้วก็สอบห้อง จับเอา บอกแล้วว่าช่วงไหนช่วงนั้นคนอัดน่ะ ตั้งลง
มีงานหกบางขึ้นมาเที่ยวเนี่ยเพิ่นว่า เที่ยว เรียบร้อยนะครับ
นี่นะคนอัด
นี่ครับนายคนอัดนะครับ เอาไปสั่งเมืองเอาตังซีมาเมืองว่าเตี้ยตัวซีมงออยู่นี่แหละมีแสงแน่เข้าเมืองน้ำเน่น
28
มาถึง70บุแมน23ครึ่ง
23กูกลัว
23ครึ่งคิดว่านะ
พูดไปตั้งหมองมันเที่ยง
4-5 โมงเลยสิว่า
บ่มีแล้วว่าที่หมองเพียง
ได้จักโลครับ
22
ฮะ
23
23 23เต็มบ่23พอดีครับ ประมาณเมตร75แหล้วครับ
ประมาณนี้แหละ
ครับ ขออนุญาตสิ้นสุดการรายงานเพียงเท่านี้เด้อครับ ไล่เบิ่งไม่ดอก ครับขออนุญาต จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ